ริ่มต้นที่เรา ธรรมชาติคือหัวใจรักษาไว้ให้ยืนยาว จุดไฟ ร่วมใจร่วมกันทุก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการถอดสลักข่าวและดิฉันสุภดาวิจักรชวงศ์ค่ะเมื่อวานนี้ที่ประชุมครม.ก็มีมติให้เดินหน้าโครงการรับจำนำข้าวนะคะด้วยการอนุมัติงบประมาณในวงเงิน สองจุดสี่ แสนล้านบาทแล้วก็เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ไปจนถึงวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขออภัยค่ะจนถึงวันที่สิบห้ากันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะแล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะก็มีนักวิชาการกลุ่มหนึ่งจากสถาบันนิด้านะคะก็ออกมาคัดค้านเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวแล้วก็ได้มีการยื่นหนังสือต่อศาลรัฐธรรมนูญซึ่งก็ทำให้ชาวนากลุ่มหนึ่งนั้นไม่พอใจค่ะแล้วก็เดินทางไปประท้วงที่นิด้านะคะเพราะว่าถือว่าขัดขวางรายได้ที่ทางรัฐบาลนั้นจะให้ความช่วยเหลือชาวนาโดยตรงโดยที่ไม่ผ่านโรงสีแล้วก็พ่อค้าคนกลางแต่ว่าประเด็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งค่ะแล้วก็เป็นคำถามในตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาในช่วงนี้นะคะในแง่ของกฎหมายค่ะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วกฎหมายศาลรัฐธรรมนูญสามารถหรือว่ามีอำนาจในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ถ้าเกิดชาวนาได้ประโยชน์แล้วทำไมนักวิชาการกลุ่มนี้ถึงเดินทางออกมาคัดค้านแล้วก็ประท้วงเรื่องของการรับจำนำข้าวตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะดิฉันจะมาสอบถามเรื่องนี้นะคะกับผู้ที่เชี่ยวชาญสองท่านด้วยกันในเรื่องของกฎหมายก็ดีหรือว่าเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวก็ดีว่าใครได้แล้วใครเสียประโยชน์ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
กลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกับดิฉันสุภดาวิจักรชวงศ์ค่ะในช่วงนี้อย่างที่ได้เรียนคุณผู้ชมไปนะคะว่ามีสองเรื่องที่ดิฉันอยากจะสอบถามจากผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของในแง่กฎหมายจากกรณีที่มีนักวิชาการกลุ่มหนึ่งได้ยื่นหนังสือต่อศาลรัฐธรรมนูญถึงเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวที่มีการคัดค้านกันแล้วก็เป็นที่ถกเถียงในวงกว้างอีกแง่หนึ่งค่ะในเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวว่าใครได้หรือว่าใครเสียผลประโยชน์และวันนี้ค่ะดิฉันได้เชิญทั้งสองท่านนะคะคือคุณนิยมช่างพินิจสสจากจังหวัดพิษณุโลกพรรคเพื่อไทยแล้วก็อีกท่านหนึ่งค่ะอาจารย์วิรพัฒน์ปริยวงศ์นักกฎหมายอิสระค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคุณสอนครับ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตถามนักกฎหมายก่อนนะคะอาจารย์วีรพัฒน์คะถึงเรื่องของกฎหมายที่ตอนนี้เขาบอกว่าเอ๊ะมีนักวิชาการกลุ่มหนึ่งเนี่ยได้ไปยื่นหนังสือต่อศาลรัฐธรรมนูญจริงๆแล้วเรื่องนี้ทำได้หรือไม่ได้คะ
ถามว่าทำได้หรือไม่เนี่ยมองสองส่วน นักวิชาการเนี่ยนะครับก็ย่อมมีหน้าที่มีบทบาทในการพยายามติดตามตรวจสอบพยายามแสวงหาวิธีการที่จะตรวจสอบผู้ใช้อำนาจรัฐนะครับแต่ผมคิดว่าประเด็นอยู่ที่ตัวศาลว่าเมื่อใครก็แล้วแต่จะเป็นนักวิชาการเป็นชาวบ้านเป็นฝ่ายค้านรัฐบาลไปฟ้องศาลเนี่ยศาลก็ต้องดูกฎหมายว่าที่เขาฟ้องมามันรับได้หรือเปล่า
ค่ะ
ความเห็นของผมเนี่ยนะครับก็คิดว่ากรณีนี้เนี่ยถ้าจะไปฟ้องเพื่อให้ยุติ
ค่ะ
หรือแก้ไขโครงการรับจำนำข้าวทำไม่ได้ทำไม่ได้เพราะว่าตัวศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าจะมีอำนาจรับคดีอะไรก็ได้ หรือจะสั่งอะไรก็ได้ จะต้องเป็นกรณีที่เฉพาะเจาะจงที่กฎหมายโดยเฉพาะตัวบทรัฐธรรมนูญเนี่ยให้อำนาจไว้
ค่ะ
อย่างเช่นคดียุบพรรคการเมืองใช่ไหมครับหรือคดีคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของคุณยงยุทธวิชัยดิษฐที่วันนี้จะไปฟ้องลักษณะนั้นเนี่ยจะมีบทบัญญัติพูดไว้ชัดเจนว่าไปฟ้องได้
ค่ะ
แต่ไม่มีบทบัญญัติใดๆในรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายนะครับที่บอกว่าโครงการใดที่รัฐบาลดำเนินการแล้วมีผู้เห็นว่าไม่พอใจหรือไม่ชอบหรือว่าไม่เป็นประโยชน์ก็ให้ไปฟ้องล้มที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยทำไม่ได้ครับ
ค่ะ และในสายตาของอาจารย์วีรพัฒน์คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาควรจะไปยื่นที่ศาลไหนคะ
ความจริงเรื่องนี้เนี่ยถามว่าไม่มีศาลไหนที่ไปล้มโครงการรัฐบาลไหมผมคิดว่าไม่มีนะครับแต่ถ้าจะมีที่เกี่ยวข้องกันหน่อยเนี่ยก็อาจจะเป็นศาลปกครองแต่ศาลปกครองเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าต้องแยกอีกว่าการกระทำใดเป็นการกระทำทางปกครองที่ไปฟ้องได้เช่นถ้าสมมติว่าหน่วยงานภาครัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับการรับจำนำข้าวนะครับไปทำดำเนินโครงการแต่ปรากฏเลือกปฏิบัติเช่นเกษตรกรรายนี้มาบอกอ่ะรับจำนำให้แต่เกษตรกรอีกกลุ่มหนึ่งบอกเฮ้ยอันนี้เป็นอีกพวกหนึ่งไม่รับเนี่ยนะครับอ่ะอย่างนี้เนี่ยอาจจะไปฟ้องศาลปกครองได้นะครับว่าเป็นการเลือกปฏิบัติหรือไม่นะครับแต่ไม่สามารถจะไปฟ้องเพื่อจะล้มโครงการและโครงการได้ผมอาจจะเสริมนิดนึงว่า
ค่ะ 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 อืมค่ะ
กฎหมายเนี่ยมันต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของหลักประชาธิปไตยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าประประชาชนเลือกรัฐบาลนะครับเลือกสสนะครับสสไปเลือกนายกไปเลือกรัฐบาลใช่ไหมครับเขาดำเนินนโยบายเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนศาลเองเนี่ยไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแล้วก็ถึงแม้จะมาจากการเลือกตั้งก็เป็นแค่คนกลุ่มเล็กๆที่ไม่ได้พูดแทนประชาชนได้
ค่ะ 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 ค่ะ
นโยบายทางเศรษฐกิจเนี่ยต้องตอบคำถามอภิปรายกันในสภานะครับไม่ใช่ไปพูดกันที่ศาลทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมไม่ได้บอกนะครับว่าโครงการนี้ดีหรือไม่ดีนักวิชาการอย่างที่ที่ไปฟ้องศาลเนี่ยก็แสดงความเห็นได้ครับแต่อาจจะไม่สามารถไปฟ้องศาลได้เท่านั้นเองนะครับ
อืม ค่ะ คราวนี้มาถามท่านสสนิยมกันบ้างดีกว่านะคะ
ครับผม
กับเรื่องของโครงการรับจำนำข้าว
ครับ
ในสายตาของท่านสสคิดว่าใครได้ประโยชน์ แล้วใครเสียประโยชน์บ้าง เริ่มจากคนที่ได้ประโยชน์ก่อนค่ะ
คือโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยนะครับคนที่ได้ประโยชน์เต็มๆเนี่ยก็คือพี่น้องเกษตรกร
ค่ะ
ที่เป็นการเพาะปลูกนะครับในการทำนาเนี่ยได้ประโยชน์เต็มๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยกำหนดเนี่ยโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยเช่นตั้งไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ที่ข้าวความชื้น
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่พอพี่น้องเกษตรกรเราเข้าไปขายจริงๆเนี่ยก็ไม่ถึงหรอกนะครับเพราะว่าที่ไม่ถึงก็เพราะว่าข้าวความชื้นสูงก็เหลือประมาณ หมื่นพัน หมื่นสอง หมื่นสาม นะครับก็มีสัดส่วนมีเลทนะครับในการคิดโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรเนี่ยอย่างเงี้ยได้เต็มๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่เรียนให้ทราบว่าถ้าเรามาเปรียบเทียบ กับนโยบายในอดีตที่ผ่านมาโครงการประกันรายได้เนี่ยผมต้องพูดชัดๆเลยนะครับให้ชัดเจนว่าสิ่งที่สำคัญเองเช่นรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยตั้งโครงประกันไว้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็
ค่ะ
เกษตรกรก็ขึ้นทะเบียนเอาที่อะไรก็ได้มาขึ้นทะเบียนนะครับแล้วก็จะชดเชยตามสัดส่วนโดยพื้นที่เพาะปลูกเทียบกับอัตราได้ต่อกิโลต่อไร่อย่างเงี้ยนะครับก็จะจ่ายอย่างเงี้ยนะครับและสิ่งที่สำคัญก็คือว่าจะประกาศราคาอ้างอิงมา
ค่ะ
เช่น ประกาศทุกเจ็ดวันทุกสัปดาห์เนี่ยประกาศราคาอ้างอิงมาวันนี้บอก แปดพัน
ค่ะ
นะครับ พอ แปดพัน ปุ๊บเนี่ย เกษตรกรก็จะเอาข้าวไปขายในราคาที่ว่าคาดว่าจะได้ แปดพัน
ค่ะ
ส่วนที่บอกประกัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะราคามันไม่ไปถึงอยู่แล้ว ก็รัฐบาลก็จะนำเงินภาษีของพี่น้องประชาชนเนี่ยมาชดเชยให้อีก สามพัน
อันนี้สำหรับประกันราคา
ประกันรายได้
ค่ะประกัน
เออประกันรายได้นี่ครับต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วเราจะเข้าใจว่าใครได้ใครเสียนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เอามาชดเชยให้ แปดพัน บาทแต่ด้วยข้อเท็จจริงนะพ่อค้าไม่ว่าจะเป็นผู้ส่งออกก็ดีลงสีก็ดีไปซื้อเกษตรกรเนี่ยยังไงก็ไม่ถึง แปดพัน ก็ซื้อ หกพัน เจ็ดพัน สูงสุด
อ่ะพ่อค้าก็ก็อยากมีรายได้อยากมีกำไร
ผม ใช่เขาต้องอยากได้กำไรสูงนะครับแต่พอซื้อมา
ค่ะ
ห้าพัน หกพัน ห้าพันสองร้อย ห้าพันสามร้อยเนี่ยผมก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากเกษตรกร ห้าพัน กว่าบาท หกพัน กว่าบาทก็อ้างความชื้นบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปนะครับแล้วพ่อลงสีเองพ่อค้าเองก็นำมาให้กับผู้ส่งออกผู้ส่งออกเนี่ยก็จะนำไปขายต่างประเทศส่งออกต่างประเทศอย่างเงี้ยนะครับก็ได้ต้นทุนที่ต่ำต้นทุนที่ต่ำมากเลยนะครับแล้วก็ไปขายแข่งกับเวียดนามบ้างอินเดียบ้างหรือประเทศใกล้เคียงเนี่ยแล้วทั้งๆที่ก็รู้ว่าข้าวเราคุณภาพสูงก็ไปขายแข่งขันก็เพื่อมุ่งเน้นเอากำไรนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยชดเชยไปเนี่ยแค่สองปีใช้เม็ดเงินตรงนี้ชดเชยไปเลยเนี่ยครับไอ้ส่วนต่างเนี่ยระหว่างราคาอ้างอิงกับราคาประกันเนี่ยหนึ่งแสนสามหมื่นกว่าล้าน
ค่ะ ค่ะ
สองปีแล้วไม่มีของไม่มีข้าวอยู่ในกำมือเลยนะครับและสิ่งที่สำคัญรู้ไหมครับผมมองว่าเมื่อพ่อค้าผู้ส่งออกเอาข้าวไปส่งต่างประเทศเนี่ยถามว่าใครได้ประโยชน์ครับผู้บริโภคต่างประเทศได้ประโยชน์ก็เพราะซื้อข้าวได้ถูกไง
ค่ะ ค่ะ
แต่ต้องหันหลังกลับมานึกถึงพี่น้องเกษตรกร นะครับว่าวันนี้ต้นทุนเขาอยู่เท่าไหร่ นะครับทั้งๆที่ทุกคนก็พูดอยู่เสมอว่า หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน
ค่ะ
กระดูก สันหลังของประเทศชาติแต่วันนี้ถ้านโยบายอย่างนี้เกิดขึ้นเกษตรกรเขาอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นในโครงการรับจำนำเนี่ยผมเรียนให้ทราบนะครับซึ่งปัจจุบันที่รัฐบาลทำอยู่เนี่ย ก่อนที่จะมาเป็นนโยบายเนี่ยผมเชื่อว่าในการกระบวนการของพรรคการเมืองเขาก็กำหนดแล้วนะครับคิดแล้วทำศึกษาทำวิจัยทำรีเสิร์ชแล้วนะครับออกมาเป็นนโยบายเนี่ยนะครับเพื่อต้องการช่วยเหลือเกษตรกรนะครับก็เพียงแต่ว่าถ้ามองว่าเป็นการจำนำก็ใช่นะครับเพราะว่า
ค่ะ
เกษตรกรเนี่ยถ้าราคาท้องตลาดเนี่ยมันใกล้เคียงกับราคาเป็นจริงก็สามารถไปถอนจำนำได้
ค่ะ ค่ะ
ภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ย
แต่ณปัจจุบันนี้ราคาจำนำมันสูงกว่าตลาด
นะครับ แต่ตอนนี้จอ ราคาสูงกว่าตลาดก็ไม่เป็นไรนะครับและสิ่งที่สำคัญเองถ้าถ้าราคามันสูงกว่าท้องตลาดใช่ไหมครับสูงกว่าท้องตลาดเนี่ยก็ไปสามารถถอนได้ถ้าถอนไม่ได้รัฐบาลก็รับภาระนะครับก็ดำเนินการกระบวนการระบายเข้าเป็นกลไกของรัฐบาลไปอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ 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 ฉะนั้นสสนิยมกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่กลไกตลาดโลกด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
ว่าใครจะเป็นผู้เสียประโยชน์
ครับ ก็วันนี้ทุกคนก็พูดกันอยู่เสมอว่า ประเทศไทยอันดับข้าวผลิตข้าวอันดับหนึ่ง แล้วก็ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งแล้วทำไมเราจะกำหนดราคาเมื่อไม่ได้หรอ
แต่ทุกวันค่ะ
วันนี้ถ้าจะมองว่าเป็นจำนำก็ไม่ใช่นะครับถ้ามองอีกมิติหนึ่งก็คือรัฐบาลเองเนี่ยเป็นการซื้อนำตลาด นะครับ
ค่ะ
ซื้อนำตลาดนะครับวันนี้เองที่มาซื้ออย่างเนี้ยถ้าวันนี้เองถ้าราคาข้าวทุกวันเนี่ยถ้าซื้อสายเงินสดกันก็ประมาณ แปดพัน เก้าพัน บาทอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะอ่าถ้าเกิดในสายตาของสสนิยมบอกว่าโครงการนี้ดีต่อชาวนา
ครับ ครับ
ดีต่อเกษตรกรอย่างแท้จริงแล้วทำไมถึงมีนักวิชาการกลุ่มหนึ่งออกมาคัดค้านล่ะคะ
ครับ ผมอยากจะฝากบอกถึงนักวิชาการนะครับ ขอให้หันกลับไปถามพี่น้องเกษตรกรที่ทำนาบ้าง ว่าต้นทุนที่แท้จริงเขาอยู่เท่าไหร่ แล้ววันนี้เราอยากให้อาชีพเกษตรกรนี่หายไปจากเมืองไทยหรอ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมไม่อยากให้ตกมาเป็นเครื่องมือของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือตกเป็นเครื่องมือของกลุ่มผู้ผลประโยชน์ที่ผู้เสียประโยชน์อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นี้กลุ่มพ่อผู้ส่งออกก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยอย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ
อืมค่ะ ถามทางฝ้ากอาจารย์บ้างดีกว่า อาจารย์คะในเมื่อหากประชาชนไม่พอใจหรือว่าเกิดกรณีอย่างนี้ขึ้นมานะคะไม่ว่าจะเป็นไม่พอใจเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวหรือไม่พอใจเรื่องของนโยบายอื่นๆของทางรัฐบาล
ครับ ครับ
แล้วแบบนี้การที่เขาสามารถไปร้องหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง หรือว่ามีกฎหมายมารองรับตรงนี้ไหมคะ
มีเยอะครับก็ลักษณะถ้าสมมติว่าบอกมีการทุจริตสมมตินะครับก็เราก็มีปปชใช่ไหมครับถ้าบอกว่ารัฐบาลดำเนินโครงการนี้โดยไม่ชอบโดยรัฐธรรมนูญด้วยกฎหมายก็ไปร้องเรียนที่ผู้ตรวจการแผ่นดินก็ได้นะครับถ้าสมมติหน่วยงานภาคปกครองที่เขาไปดำเนินการโครงการนี้เขาไปเอาเปรียบประชาชนไปกลั่นแกล้งไปเลือกปฏิบัติช่วยรับจำนำคนนี้แต่ไม่รับจำนำคนนู้นก็อาจจะไปศาลปกครองได้ถ้าพิสูจน์ได้ว่ามันเข้าลักษณะของการกระทำทางปกครองแต่ที่ผมไม่เห็นด้วยที่บอกว่าจะไปศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับหนึ่งเลยเนี่ยเพราะอย่างที่ท่านสสพูดไว้ว่าเราต้องดูด้วยนะครับว่าประชาชนเขาต้องการอะไรและถามว่าใครจะรู้ครับว่าประชาชนต้องการอะไรคนที่รู้ดีสุดคือคนที่มาจากประชาชนคือสสในสภาเรามีฝ่ายค้านที่เก่งนะครับฝ่ายค้านก็สามารถอธิบายได้แต่ถ้าเกิดฝ่ายค้านอธิบายแล้วบอกก็อาจจะถูกสสฝ่ายรัฐบาลถามว่าอ้าวแล้วทำไมทีคุณยังใช้นโยบายประกันรายได้ประกันราคาแล้วความความความหมายมันก็ไม่ได้ต่างกันแต่วิธีนี้อาจจะดีกว่าอะไรก็ก็ชี้แจงกันไปนี่คือกระบวนการทางประชาธิปไตยครับแต่ถ้าเกิดเราใจร้อนบอกว่าเฮ้ยโครงการนี้ข้าพเจ้าคิดว่าไม่ดีรีบไปฟ้องศาลเลยให้ศาลสั่งหยุดมันดูเร็วมันดูสะใจมันดูได้ใจแต่มันไม่ใช่ประชาธิปไตยครับเพราะว่าคนเก้าคนไม่ได้มาจากการเลือกตั้งและจะมาบริหารนโยบายเศรษฐกิจของคนทั้งประเทศของชาวนาที่ที่ท่านตุลาการอาจจะไม่ได้ลงไปทำนาจะได้ซ้ำเนี่ยมันก็คงจะมีความห่างกันอยู่พอสมควรนะครับ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืมค่ะเอ๊ะแล้วแบบนี้นอกจากที่ว่าศึกษาทุกอย่างให้แท้จริงแล้วก็พยายามมองหาช่องทางทางกฎหมายเนี่ยเราจะสามารถติดต่อหน่วยงานไหนได้บ้างคะ
เอาก็อย่างที่ที่เล่าไปครับคือมันต้องดูเป็นกรณีว่าถ้าสมมติปัญหาคือเรื่องทุจริตใช่ไหมฮะปปชใช่ไหมครับถ้าเป็นเรื่องที่
ค่ะ
ภาครัฐเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่เขาไปดูแลลงสีไปดูแลรับจำนำข้าวเขาเขาไม่ไม่ ปฏิบัติไม่เป็นธรรมไหมครับเลือกปฏิบัติหรือมีอะไรที่ส่อว่าทุจริตหรือเปล่าศาลปกครองก็ไปได้ครับมีเจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมที่จะช่วยให้ความรู้ประชาชนที่จะฟ้องได้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ใจดีนะครับไปช่วยดูว่าเอ๊ะคำร้องที่ร้องมาเนี่ยกลับไปแก้ใหม่แต่ผมก็คิดว่าอันนี้ก็ต้องเอาให้ชัดเจนนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจที่จำกัดตามที่กฎหมายให้ไว้มิฉะนั้นนะครับผมผมเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าถ้าวันนี้เราไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญได้เกิดวันพรุ่งนี้เราไม่พอใจว่านโยบายภาคใต้โจรภาคใต้ปราบไม่ได้สักทีไปฟ้องศาลรัฐธรรมนูญให้ไปเปลี่ยนโครงการรัฐบาลน้ำท่วมไม่พอใจวิธีการปล่อยน้ำปล่อยเขื่อนไปฟ้องไปฟ้องรัฐบาลไปจะไปสร้างสันติภาพกับต่างประเทศกัมพูชาไม่พอใจไปฟ้องรัฐบาลโอ้ถ้าแบบนี้เนี่ยนะครับเราไม่ต้องมีกระทรวงมหาดไทยไม่ต้องมีกระทรวงกลาโหมไม่ต้องมีกระทรวงต่างประเทศหรอกนะครับเราก็มีศาลเก้าคนเนี่ยนะครับที่บริหารนโยบายได้ทุกเรื่องเลยซึ่งมันก็จะไม่ใช่ประชาธิปไตยนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อืมค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อนะคะไม่ว่าจะเป็นในแง่ของกฎหมายหรือว่าเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวสักครู่เดียวค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการถอดสลักข่าวค่ะเรายังอยู่ที่เรื่องของกฎหมายว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าประชาชนหรือว่าคนที่เสียผลประโยชน์อาจจะไม่พอใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งสามารถหาทางออกในแง่ของกฎหมายยังไงได้บ้างกับอีกเรื่องหนึ่งกับเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวค่ะขออนุญาตถามท่านสสนิยมบ้างดีกว่านะคะ
ครับผม ครับ
กับเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวที่ตอนนี้หลายๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะอาจจะมีปัญหาเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้ท่านสสนิยมว่ายังไงบ้างคะ
ครับ ผมคิดว่านะครับ ทุกนโยบายนะครับทุจริตมันมีอยู่แล้วครับคนที่จะจ้องจะทุจริตอะแต่วันนี้เองเนี่ยรัฐบาลเองโดยการนำของท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาก็ดำเนินการทุกวิถีทางครับไม่ว่าตั้งคณะกรรมการระดับจังหวัดระดับอำเภอที่มีการตรวจสอบเนี่ยจนทุกวันนี้นะครับต้องยอมรับว่าผมเห็นใจเกษตรกร นะครับที่มีบางบางฝ่ายไปอ้างว่ามีการสวมสิทธิ์บ้างมีการเอาขายใบรับรองบ้างขายใบประทวนบ้างอะไรเนี่ยนะครับวันนี้ตั้งคณะกรรมการสรุปแล้วเป็นไงครับ
ค่ะ
เกษตรกรต้องไปเซ็นชื่อที่เกษตรอำเภอ มาเซ็นชื่อที่อำเภอเซ็นชื่อที่โรงสี
ค่ะ
เป็นเซ็นชื่อที่ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นอย่างนี้นะครับแล้วสรุปแล้วเป็นไงครับวันนี้เกษตรกรเหมือนลูกฟุตบอลนะครับ
ค่ะ
วันนี้เองเงินเนี่ยล่าช้าไปหมดเลยนะครับเพราะกระบวนการตรวจสอบนี่นะครับผมต้องเรียนให้ทราบเลยวันนี้เองเนี่ยเกษตรกรเนี่ยบางรายที่ยังไม่ได้เงินเนี่ยก็เพราะว่ามีกระบวนการตรวจสอบตรงนี้นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือเอาข้าวไปขายข้ามเขตบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย แล้วแต่ว่าวันนี้ที่ผมผมบอกว่าวันนี้รัฐบาลเองเนี่ยที่บอกว่าวันนี้จะมีอีกส่วนหนึ่งนะเกษตรกรที่มาร้องเรียนนะครับว่ามีการรับเงินช้าอะไรช้าเนี่ยต้องเรียนให้ทราบว่าเมื่อก่อนเนี่ยรัฐบาลเนี่ยใครเป็นรัฐบาลจะกำหนดเวลากรอบระยะเวลาการเพาะปลูก
ค่ะ
กับระยะเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยรัฐบาลเป็นคนกำหนด
ค่ะ
แต่ด้วยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยเกษตรกรเนี่ยที่ปลูกในพื้นที่มันไม่สามารถทำตามกรอบของรัฐบาลได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะว่าเนี่ยบางพื้นที่บางพื้นที่บ้านผมจังหวัดพิษณุโลกเนี่ย นะนะครับที่รับน้ำเนี่ยถ้าจะไปกำหนดว่าตุคุณต้องเก็บเกี่ยวในช่วงของตุลานะคุณต้องปลูกในอ้าวใช่เขาก็ทำก่อนทำก่อนเนี่ยเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมโครงการรับจำนำเมื่อไม่เมื่อไม่มีปุ๊บตรงเนี้ยเราทางท่านนายกยิ่งลักษณ์เองเนี่ยกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรก็ร่วมมือกันก็ไปแก้ไปปลดล็อกตรงเนี้ยเป็นกรณีพิเศษนะครับก็ส่วนหนึ่งก็ทำให้เงินล่าช้านะครับเพราะว่าโครงการรับจำนำจริงๆอ่ะจะต้องมาเริ่มที่หนึ่งตุลานะครับ
โอ้ช่วงน้ำมาพอดี ค่ะ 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 ค่ะ
ทีนี้เขาเกี่ยวข้าวตั้งแต่มิถุนาสิงหากันยาอย่างเงี้ยก็เกิดความล่าช้าก็มีบ้างแต่รัฐบาลก็พยายามที่จะเดินหน้านะครับและสิ่งที่ว่ามีทุจริตคอร์รัปชันรัฐบาลเองไม่ได้ปล่อยเลยครับวันนี้เองแต่ผมอยากจะฝากนะครับถ้ามีเกษตรกรร้อยคนเนี่ยถ้าสมมติว่าจะเกิดขาดจากความไม่เข้าใจบ้างอะไรบ้างหรืออาจจะมีทุจริตสักร้อยร้อยคนมีทุจริตสักคนสองคนเนี่ยแล้วก็ไปดึงสักร้อยคนเนี่ยมาเป็นการแก้ปัญหาธกสก็ดีอะไรก็ดีเป็นคณะกรรมการเนี่ยแล้วผมถามว่าไอ้เก้าสิบแปดคนจะทำไงผมก็พูดอยู่เสมอนะครับวันนี้เองไหนถ้าว่ามีข้อสงสัยมีพิรุธกรอบเวลาเพาะปลูกการมันคาดเคลื่อนกันเก็บเกี่ยวกันเขาดูละเอียดหมดเลยครับเพื่อต้องการไม่มีช่องว่างการทุจริตตรงนี้เพราะนั่นเองสิ่งสำคัญก็อยากจะฝากทางรัฐบาลด้วยนะครับตรงเนี้ยตรวจสอบได้แต่ขอให้อยู่บนกรอบแล้วก็ให้นึงคำนึงถึงคนส่วนใหญ่ที่เขามีผลกระทบเนี่ยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะแต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่หลายคนเป็นห่วงณทุกวันนี้นะคะกับเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวพวกสต็อกข้าวของทางรัฐบาลเนี่ยก็เยอะเหลือเกิน
ครับ ครับผม ครับ
ตรงนี้จะมีการระบายออกทันไหมคะก่อนที่จะฤดูการผลิตใหม่จะเข้ามา
คือ คือวันนี้เองเนี่ยผมก็ได้คุยกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านบุญส่งนะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่า จี ทู จี ไปแล้วเนี่ยคือรัฐต่อรัฐที่ขายกันไปเนี่ย เจ็ดจุดสาม ล้านตัน
ที่บอกว่าสี่ประเทศใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือระบายภายในประเทศเนี่ยก็ตกประมาณ สามแสน ตันนะครับที่ระบายไปอย่างเงี้ยแล้วข้าวในข้าวในประเทศเราจริงๆตอนนี้มีประมาณสิบกว่าล้านตันสิบเอ็ดหรืออะไรเนี่ยสิบถึงสิบเอ็ดล้านตันเนี่ยก็เหลือข้าวแค่
ค่ะ
สามสี่ ล้านตันนะครับแต่บางครั้งทุกยุคทุกรัฐบาลก็ต้องเก็บเขาไว้นะครับไปปล่อยบทเผื่อภัยธรรมชาติภัยพิบัติเนี่ยนะครับไม่ต้องกลัวครับเรื่องของการระบายข้าวเนี่ยวันนี้ก็โจมตีกันอยู่อย่างนี้นะครับเรื่องของการระบายข้าวแต่ถามว่าใช้เม็ดเงินเยอะไหมเยอะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเรายังไม่ได้ระบายสินค้ายังไม่ได้ระบายข้าวออกนะครับวันนี้เองก็ยังไม่รู้นะครับว่าวันนี้จะมาถามว่ารัฐบาลขาดทุนเท่าไหร่เท่าไหร่นอกจากเราระบายข้าวหมดเพราะมันต้องมีค่าจัดเก็บโกดังค่าเช่าโกดังค่าอะไรอีกมากอีกอีกอีกหลายหลายประเด็นด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งทุกวันนี้กับโครงการรับจำนำข้าวเนี่ย
ครับ
มีปัญหาในประเด็นไหนบ้างคะ
ประเด็นที่ที่ในภาคของปฏิบัติใช่ไหม
ค่ะ
ที่มีฝ่ายค้านไปโจมตีก็เรื่องของการสวมสิทธิ์อ่าสวมสิทธิ์ที่ว่าเกษตรกรเอาข้าวมาแล้วมีใบรับรองเหลือนะครับแล้วก็เอาข้าวลงสีไปฝากเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับที่มันมีปัญหากันนะครับตอนนี้ที่ที่มีเรื่องร้องเรียนเอาสองเมื่อเกษตรกรไม่ใช่เป็นเกษตรกรจริงนะฮะแล้วก็ไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วเอาข้าวเอาข้าวของลงสีมาฝากอย่างเงี้ยนะครับที่มีประเด็นตรงเนี้ยแล้วประเด็นของเรื่องของที่ว่าลงสีเองเนี่ยที่ที่ที่มาโจมตีเองก็ว่าลงสีนี่เอาเปรียบเกษตรกรนะครับว่าเรื่องของความชื้นนะครับว่าบวกความชื้นแล้วก็ไปหักซื้อไม่ไม่เต็มราคาที่รัฐบาลกำหนดอย่างเงี้ยก็มีกระบวนการตรวจสอบนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออ
แล้วอย่างในส่วนของที่บอกว่า ข้าวชื้นเอยหรือว่าข้าวไม่ได้คุณภาพอะไรตรงนี้ล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ก็อย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่เนี่ยอย่างสมมติว่ารัฐบาลกำหนดว่าถ้าข้าวเปลือก ห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย ใช่ไหมครับความชื้นต้อง
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะในเกษตรกรเราเข้าไปขายเนี่ยความชื้นโดยเฉลี่ยเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบห้า หรือ สามสิบเนี่ยแต่ตรงนี้ถ้าความชื้นมันสูงขึ้นมาใช่ไหม
ค่ะ
ข้าวน้ำหนักมันก็จะหายลงไป
ใช่ค่ะ
นะครับทีนี้เอาไปหายปุ๊บก็คิดว่าโรงสีนี่ไปบวกค่าความชื้นเกษตรกรหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอย่างนี้นะครับตรงเนี้ยแต่ตรงนี้เองเนี่ยท่านนายกเองก็ให้หน่วยงานก็มีหน่วยงานที่รับผิดชอบนะอคสอตกอยู่ที่โรงสีแล้วส่วนหนึ่งก็มีตัวแทนของเกษตรกร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวแทนเกษตรอำเภอก็ไปนั่งอยู่นั่นนะครับที่การตรวจสอบถ้าผมบอกว่าวันนี้เองที่มาพูดกันเนี่ยนักวิชาการมาพูดดีว่าขายรับจำนำหมื่นห้าแต่ไปขายจริงไม่ได้หมื่นพันหมื่นสองร้อยต่อไปนี้เกษตรกรเนี่ยเกี่ยวข้าวใส่รถบรรทุกเสร็จก็ก็เอาน้ำฉีดไปให้เต็มเลยสิ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็ไปข้าง
มันก็หนัก
เออบางทีเกี่ยวหนีน้ำบ้างอะไรบ้างเกษตรกรข้าวเมล็ดก็ยังไม่สุก
ค่ะ ค่ะ
ข้าวก็ยังเขียวอยู่เงี้ยโรงสีก็ต้องรับถ้าไม่รับก็ไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าไปขัดนโยบายของรัฐบาลอีกในเมื่อคุณคุณร่วมโครงการแล้วคุณต้องรับเมื่อรับเข้ามาก็ต้องเป็นภาระก็ เกษตรกรเองก็ต้องเอามาเกษตรโรงสีก็ต้องรับก็ราคาอาจจะต่ำลงมาบ้าง
ค่ะ ค่ะ
อาจจะหมื่นเศษหมื่นห้าร้อยอย่างเงี้ยนะครับ
อืมค่ะหลังจากที่ท่านสสนิยมอยู่ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกซึ่งถือว่ามีชาวนาอยู่เยอะ
ครับผม ครับ
พอมีโครงการรับจำนำข้าวแล้วเขาอยากให้มีการปรับปรุงหรือว่าโครงการเนี่ย
คือคืออย่างที่ผมเรียนนะครับแต่รัฐบาลก็ทำไปเยอะแล้วเช่นกรอบและระยะเวลาเพาะปลูกเก็บเกี่ยวเนี่ย
มีลักษณะเป็นยังไงบ้างคะ
ให้ตามใจเกษตรกร
เพราะนี่คือ
อ่าอันประเด็นแรกเลยแล้วเกษตรกรถ้าเรากำหนดกรอบเนี่ยเกษตรกรเนี่ยต้องเอาข้าวไปฝากโรงสี
สิ่งที่เขาอยากให้เป็น ค่ะ
แล้วกว่าจะเปิดรับจำนำเปิดอะไรเนี่ยเงินก็ช้าเพราะเกษตรกรเองเนี่ยท่านต้องเข้าใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขายข้าวไปเนี่ยแล้วก็สักเดือนสองเดือนยังไม่ได้ตังค์ภาระหนี้สินดอกเบี้ยเขาก็เพิ่มขึ้นมาค่าปุ๋ยค่ายาค่ารถเกี่ยวอะไรเนี่ยเขาก็เป็นภาระแล้วแต่ต่อไปเนี่ยนะครับปีหน้าเนี่ยสบายแล้วเพราะเราที่ผ่านมาเราแก้ปัญหากรณีพิเศษแล้วอีกประเด็นหนึ่งที่ผมไปพบที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกประเด็นนี้ก็คือว่าเรื่องของเกษตรกรที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ตรงนี้ก็ว่ากันจะไปแก้ปัญหาอย่างไรครับ
ค่ะสุดท้ายนะคะมาถามอาจารย์วิรพัฒน์บ้างดีกว่านะคะอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของการร้องเรียนเกี่ยวกับโครงการรับจำนำข้าวค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วก็เป็นประเด็นที่หลายคนติดตาม
คือคือเรื่องเรื่องการตรวจสอบการทุจริตเรื่องการไปฟ้องศาลเมื่อกี้ก็พูดกันไปแล้วแต่ผมคิดว่าผมอยากจะฝากประเด็นที่สำคัญอีกประเด็นนึงคือประเด็นเรื่องประชาธิปไตยเราอย่าลืมนะครับว่าวิธีการตรวจสอบผู้ใช้อำนาจรัฐผู้ทำโครงการเหล่านี้เนี่ยก็คือวิธีการให้ผู้ที่ผู้ได้รับผลประโยชน์หรือเสียประโยชน์เนี่ย
ค่ะ
ได้แสดงเสียงออกมาในวันที่เลือกตั้งพูดแบบนี้เดี๋ยวจะงงพูดแบบนี้ก็คืออย่างนี้ครับสมมติโครงการที่รัฐบาลทำอยู่ณตอนนี้เนี่ยนะครับทำให้เกษตรกรเขามีความรู้สึกว่าเขาได้รับประโยชน์และสุดท้ายมันก็เป็นไปได้ด้วยดีแต่ฝ่ายค้านบอกไม่ให้ทำคนเหล่านั้นก็ต้องจำไว้ว่าฝ่ายค้านพรรคนี้เนี่ยไม่อยากให้ทำโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเขาแต่สมมติรัฐบาลทำผิดพลาดและมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยนะครับเขาก็ต้องไปเลือกคนอื่นที่มีนโยบายที่ดีขึ้นนี่คือกลไกในทางประชาธิปไตยซึ่งมันอาจต้องใช้เวลาหน่อยมันไม่คงไม่ทันใจเหมือนกับไปฟ้องศาลปุ๊บแล้วล้มโครงการได้ทันทีซึ่งผมก็ยืนยันอีกครั้งนึงว่าศาลไม่มีอำนาจนะครับแต่ประชาธิปไตยมีราคาที่ต้องจ่ายก็คือความอดทนแล้วก็ต้องไปพร้อมๆกันครับ
ค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของค่ำคืนวันนี้กับรายการถอดสลักข่าวนะคะ ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านนะคะ สสนิยมช่างพินิจสสจากจังหวัดพิษณุโลกของพรรคเพื่อไทยค่ะ และอีกท่านหนึ่งคะอาจารย์วิรพัฒน์ปริยวงศ์นักกฎหมายอิสระต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ำคืนนี้เราสามคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ